หลอกลวง
ในมันโล่งอยู่ครับ แล้วแบบเข้าไปในว่ะ
ขอแล้ว ขอแล้ว
ที่บ่มีวันเปลี่ยน ลงเฮือนละเพื่อนจนเดินเตรมาคักได้เตรตูโซเดเตร อายเจ้าหน้าได้แต่มองเฉยๆแต่คืออากบเอบอกละเอ่ยวาจา เจ้าเนื้ออย่าเราเฝ้าแอบคนละเพื่อนแสบไม่แนบเคียงกาย หัวใจละอกได้แต่มัน ไอ้ผู้เดินกายไปสอนนักเรียนเวียนหลายเมื่อ เวียนหลายเมื่ออยากแต่เรียนหนังสือน้องๆคือเก่าแนวหักบอกละบอกว่าตอนนั้นหักต้องสะกดมึงยังดักกันมึงยังไหน แก้มจนพ้นมองหาวาสนาเจ้านะ สีสัมพอ แต่เพียงนี้เออ โอ้ย20 บาทก็เอาเถอะ
ขอเสียงสาวหล่มสักเพชรบูรณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้น่ารักที่สุดเลย
โยกย้ายกันเข้ามาครับ สามชาติสามชาติ ช่วยกันนะจ๊ะสาวๆนะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นอามาแต่งมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไว้ก่อนได้แต่นอนกับไม้กองน้องนั้นแม้บางทางจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแต่มาเขางอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูไม่ได้เด้อจง กาดีน้องแน่จากหน่อย คอยให้น้องได้คอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำอาจจะดำก็ดำได้ ให้ได้นี่ทำได้ทำได้ สาวอีสานของแท้ อีสาน สตาร์ทเครื่องก่อน
อ่ะเดี๋ยวรถออกรถออก
รถเครื่องรถเครื่อง
ไปไม่ไปด้วยไปแต่หัวเอา
ขอบคุณ50 ล้านวิวทางช่อง YouTube นะคะ หมอลำใจเรา Official ค่ายเพลงคู่กันเรคคอร์ดค่ะ ขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ฟังผลงานเพลงนี้ เพลงแรกในชีวิตของแอนอรดีที่ได้ยอดวิวเยอะขนาดนี้เลยนะคะ บังเอิญมันได้อ่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมตัวเองวันนี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ยคงเซลดู สุดยอดแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้สรุปถูกไหม เจอแบบคนงามน้องเจอแบบคนงามน้องเจอแบบคนงามน้อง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  ถึงไม่สวยแต่ว่าขอให้ถูกหวยก่อนดีกว่า เลขออกไปมาเนี่ย
ออกแล้ววันนี้
เดี๋ยว
เลขออกเลยเนี่ย
ตัวไหน
72มานะ
ฮะ
72
หนูไม่เป็นคนเล่นหวย เล่นก็เป็นจ้า
มันไหน กินหลายคนเยอะทั้ง
ลืมหูสิ แต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโบแต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโบสิเอามาโชว์คือคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวหน้าแต่ไอ้สีขาวคือเป็นหายคนน้อง โอ้คือเป็นดาราของคงเสียน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้คนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ย โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  อ๋อ ลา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  ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 ยิ้มใส่กล่องในอายชาบุก เออ มือคีย์บอร์ดโสดนะคะจะบอกให้ ปีนี้เพิ่งจะ18
โอ้ย18จริงหรือเปล่า
แต่งตัวมาแมนหุ่นนั้นมาน่ารักพอแต่งตัวมาแมนแต่หุ่นมาน่ารักพอสิโอ้ยสีฟ้ามาพอดีมาพักผ่อนผมสีเย็นน้องเห็นแล้วอยากหัวลอกผมสีเย็นน้องเห็นแล้วอยากหัวลอกพอคุณ ชิคกี้วาย รถทะเบียนยอผู้หญิงกทมขยับรถให้หน่อยนะคะทะเบียนยอผู้หญิง24531กทมขยับรถให้หน่อยจากแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะขอบคุณค่ะ
รบกวนด้วยนะครับผม
โอ้ย มันเป็นการเป็นงานเนอมันก็ธรรมดาล่ะ
คนหลาย
ประกาศจะเวิร์ดขึ้นละมื่อนี่
รถค่อนข้างที่หลายนะครับผมวันนี้
จ้า เสียงปรบมือกับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยหน่อยค่ะน้องฝ้ายเล็กน้องมะนาวน้องฝ้ายใหญ่นะคะด้านนี้พี่จูนแล้วก็ น้องครีมพี่ฟ้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พยายามสิยางไปหาให้มันทั่วถึงนะคะบางอย่างก็บางที่อาจสินางลงรับ รางวัลแน่บ่ได้เพราะว่าจริงๆวันนี้พอคนเยอะนี่มันค่อนข้างที่จะต้องโฟกัสด้านหน้าเวทีกันนิดนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหนูจะหาโอกาสแบบว่า อะไรอย่างนี้เอานะคะใช่ ค่ะถ้าเกิดเป็นส่วนมากจะเป็นแบงค์ร้อยนี่จะเห็นง่ายหน่อย
ถ้าโชว์ขึ้นมานี่เห็นก่อนเพื่อน
ใช่ ถ้าแบงค์ 20ไม่ค่อยมองไม่ ค่อยเห็น
ปฏิญาณเสริญ
ถ้าเป็นแบงค์ร้อย500นี่แบบ
เพ่งเลยทีเดียว
เพ่งแล้วเพ่งแล้ว
นั่นไงแบงค์ร้อยต่อหน้าเลย
เห็นไหมเมื่อกี้พี่เดินไปข้าง พี่ได้แบงค์พันนะเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างๆเห็นไหม
นี่บน
พี่บอกแล้ว
จะเห็นง่ายกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม
มาหาเงินบ่ได้มาหาเห็ดเนาะ
เออมันก็เมียนความอยู่ดิ
จริงๆเราเป็นคนตลกค่ะ <laughs> สิ่งสำคัญขอบคุณทุกๆกำลังใจมื้อนี้ค่ะลูกหลาน เมืองขอนแก่นมาฝากตัวฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องของพี่น้องชาวลมสักเพชรบูรณ์นะคะจริงๆปกตินี่กันมาล่ำดูแต่สมัยเป็นหมอล่ำแล้ว
ครับผม
นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมาวงเล็กวงใหญ่ทุกๆคนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญงาน
เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พั ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน ดิน น้ำตา ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สู้ แค่ระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนคู่ ไปโลดเนื้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียไว้สักที ปลายฟ้า ให้เขาพา บ่เครียดบ่ทุกข์บ่จมเอียง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่ม ไอ้เคยเป็นคน อยู่ที่ทาง
น้องพัดหลงกับพี่
นี่ใครมาแล้วเนี่ย
ชื่อสายฟ้า
น้องสายฟ้านะครับผมตอนนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้ไหนไหนน้องใครเนี่ย
อยู่บนเวทีแล้วนะฮะ มาส่งเจ้าไว้สักที ลายฟ้า ให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมเอียง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น แค่ครึ่งทางนะครับผมโชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า
น้องพัดหลงจากพี่ชายนะคะ ไปเล่นอยู่บ้านลมมา
แต่ว่าไม่เจอนะฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้
พี่ชายชื่อพี่กรณ์
รบกวนด้วยไอ้ไส้กับไอ้กอน
เป็น ลูกนักดนตรีหรือเปล่าเนี่ย
พ่อแมนพ่อแมน
อ๋อบ่แม่นบ่
เป็นคนที่พ่อทีมลูกทีมเมียดอก
บ่
นี่
แม่นบ่หนาคือผู้ใดมึงกันน่ะ โอ้โห
โอ้บักลาพ่อให้ครับผม
น้องชื่อน้องอะไรนะลูก
น้องสายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้า
อยู่ใสพี่กรณ์ เจ้ามาเบิ่งคอนเสิร์ตแอนอรดีเราถิ่มน้องไว้บ่ได้เด้นี่ ไหนคะคนไหน
อ๋อนี่ฮะ
อะไรนะคะ ลูกชาย อ๋อรู้จักกับแม่น้องเขา
อ๋อครับ
อ๋อไปอยู่กับป้าไหมลูกไปอยู่กับป้าก่อนเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แบบพี่อาจจะทิ้งไว้แล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่ามาเดินซื้อของกินเนาะลูกเนาะ ไป
ให้ซอยเสริมเติมแต่งแนบว่าหาขึ้นคอ แปลงระบอบแบบเบืองให้เฮืองลำยาตำถอย คนพันยองถึงแดนดินทินอีสาน ว่ามีของโบราณทูนเด่นต้องพ่ายพื้น เข้ามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเป้าได้ท่านแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อรดีแบนแอนอรดีขอนำพาพี่น้องชาวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าสู่ช่วงของวัฒนธรรมไปกับพวกเรานะคะ โอ้ แล้วกันโอ้ โอ้ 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 ละนา น้อยอ่อนแอนแม่นมีสาวสวรรค์ สารวันตาคม สง่าสมแทนอ อาย ลุกขึ้นมาฟอนน้ำกันได้จ้า เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงก่อนสารวันเอ้ย สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ไหวบ่นอ สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าหน่อยสารวันเอ้ย สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันถอยหลังเอ้าถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังแล้วก็ขอสู้ลำต่อซอยแม่ซอยพอมามวนน้ำกันสารวันนี่ลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าถอยหลังขึ้นมอลำมังก็แอวเพชรพอเออ เออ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  แอนอรดีเป็นคนอีสานเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ เข้ามาหมอลำเห็นแอนอรดีกับทีมงานได้มีมือนี้แล้วก็โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยนะคะ และกับพี่น้องที่ซอยสนับสนุนค่ะพวกเราอรดีแบนด์จะขอสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยลูกทุ่งอีสานไว้แบบนี้ตลอดไปค่ะ เสียงหนาเวทีนะจ้า เอาป้อนป้อน ชอบ มีหมอลำก็ต้องมีหมอแคน โอ้ ว่าไงคะพี่หมอ อันนี้ไม่ใช่หมอรักษาคนไข้นะคะ เฮ็ดได้อย่างเดียว ซอยบรรเทาความเครียด ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอาไม่เห็นได้หรอ ต้องห่วงเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องห่วงของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาใจซ้ายจะเต้แท้จ้องตาใจเต้นใจตักแท้ผู้บ่าวเขมร อีสานใต้ น้องๆจากโรงเรียนไหนเนี่ย ลมศักดิ์ วิทยาคม ลมศักดิ์วิทยาคมอยู่ใสจ้า อยากพาน้องๆไปดูคอนเสิร์ตที่ชอบจัง เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีสานใต้ครับ อีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบอกอีสานใต้ ฮักบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบอกอีสานใต้น้องฮักเขาจะเบิดใจน้องฮักเขาจะเบิดใจสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้มันฮักแท้ป่าก็แม่ป้าก็ใช่แดตัวน้องนี้มันฮักแท้ป่าก็แม่ป้าก็ใช่แดอยากได้อายนี่มาของแท้อยากได้อายนี่มาเป็นแฟนก็บอกใช่แด กัมพูชา มองจ้ามองจ้าคนดีบอกอายที่น้องนี้ก็รัก มองจ้ามองจ้าบอกคนดีบอกอายที่น้องนี้ก็รัก อยากเป็นแฟนกับอายนะใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนกับเขาว่าละอายที่ว่า บอกกิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้ป่าพ่อแม่เฮาจะบ่สิสาวอีสานเป็นคนฮักแท้ป่าพ่อแม่เฮาจะบ่สิแต่ว่าภาษาละอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่ละอายบ่เป็นอย่ามาสอนน้อง เล่นกันเถอะ น้องเป็นสาวอีสานละพัดถิ่นได้เห็นแล้วสุรินทร์ชนิดเราแซ่บเลยน้องเป็นสาวอีสานละพัดถิ่นได้เห็นแล้วสุรินทร์ชนิดเราแซ่บเลยดินแดนมีเพลงบอกกันถึกน้องเป็นสาวเห็นน้องละพัดตึกดังจับเพื่อเป็นภาษาของแม่ เขาแล้วหรือนี่และโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่และโดนของดีของเขาแน่ๆเจ้าตาใจ แต่แท้เจ้าตาแต่แต่แต่แท้ผู้บ่าว อีสาน อสมเทศบาลเมืองหล่มสัก ขอบคุณนะคะ รู้ได้ไงว่าหิวข้าว ต้องมนต์เขาแล้วหรือ ของเขาเนี่ย ต้องมนต์ เพื่อดวงของดีของเขาแน่ๆเจ้าตาใจสั้นจะเต้แท้เจ้าตาใจเต้จะตักแท้ผู้บ่าว อีสาน ขอบคุณไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
เป็นตาเสียบเนี่ย
บ่ให้กินน้ำ
เป็นหอดบ้าน
บ่ให้กินน้ำ
ขอจักตัวแน่บ่ได้ ขอจัก
ฝากร้านน้องเขาด้วย ซื้อร้านนี้ยังก่อน ขอมือคนโสดสองมือชูขึ้นมาเลย สองมือ
One, two, three, four. โอ้โชดอกเสือแฟนพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็ร้อยฝนบ่ตก